ผมมีเรื่องสีเว้าสู่ฟัง มีพี่คนหนึ่งชื่อว่านิตยาอุ้ยแกเป็นคนผมดกดำหลาย แล้วก็เป็นคนงามพร้อม อยู่มามือหนึ่งเด้อผมแกนี่ร่วงเป็นกระจุกกระจุกเลย ไปตรวจหาสาเหตุกับบ่พ่อคือว่าล่ะ คนเฮาเวลาเบิดหวังก็ต้องเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอเจอศาลพระภูมิแกก็ยกมือไหว้เจอวัดแกก็ยกมือไหว้เจอเจดีย์แกก็ยกมือไหว้บาดนี่พอตกกลางคืนมาแกไปนอนฝัน ฝันว่ามีคนนุ่งขาวห่มขาวเนี่ยมาบอกสูตรยาให้เป็นยาผีบอกว่าสันบอกว่าให้เอาเกลือเจ็ดเม็ดหมักกับน้ำมันหมูหมักทิมไว้เจ็ดมือเจ็ดชั่วโมงเจ็ดนาทีตื่นเช้าขึ้นมาพี่นิตยาแกก็ไปเฮ็ดตามคนชุดขาวบอกพอครบเจ็ดมือปั๊บพี่นิตยาแกก็มาใส่หัวเลยใส่ประมาณสองทุ่มพี่นิตยาแกก็เผลอหลับไปพอสักพักประมาณห้าทุ่มแกหูซึกโตตื่นขึ้นมาปรากฏว่าหัวแกนี่ดำปึดเลย
อ๋อผมดำขนาดนั้นเลยบ่
บัวหมดงาม เออมันคงจะได้กินน้ำมันหมูกับเกลือละมั้งแต่ว่าตอนนี้พี่นิตยาแกกลับมาผมดกดำคือเก่าละดิพอพี่นิตยาแกหันมาใส่แชมพูสมุนไพรตราเสือแม่ลูกมันซอยแก้ปัญหาผมหลุดร่วงมันจะดูดซึมเข้าสู่รากผมลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมซอยกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมบำรุงให้เส้นผมของเฮาเนี่ยหนาขึ้นแข็งแรงขึ้นและบ่หลุดร่วงง่ายบำรุงรากผมเหมาะสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาผมร่วงหัวล้านจะสระผมเทื่อใดให้นึกถึงแชมพูสมุนไพรตราเสือแม่ลูกเด้อครับ
เออคอยเห็นน้ำเจ้า